ครับวันนี้นะครับ <coughs> เย็นนี้ผมจะมา ลองห่อ ฝรั่งกิมจูดูนะครับ นี่ครับ อันนี้ห่อน่าจะเสร็จแล้วครับ มีไม่เยอะครับ ต้นนี้น่าจะอายุได้ประมาณ สองปีครับ ยังไม่ได้ยังไม่เคยได้กินเนื้อมันเลยนะครับ เพราะว่า ปลูกให้นกกินไปก่อนครับ ปีนี้ได้มาอยู่บ้านนะครับ ช่วงโรคโควิดนะครับ ก็ มาดูกันครับว่าจะได้กินไหมนะครับ นี่ สามลูกนี้นี่คือเดี๋ยวเหลือไว้ให้นกกินเลยครับ เพราะว่า เดี๋ยวไปดูอีกด้านนึงนะครับ มันเจาะมันเจาะไปแล้วครับ นี่ เนี่ยครับ ไม่เป็นไรครับ ให้นกกินบ้างให้คนกินบ้างครับ ส่วนที่ห่อแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ห่อแบบอยากห่ออะไรเงี้ยครับ ก็เลยมีคำถามว่ามันมีบางอันก็มีใบอยู่ข้างในใช่ไหมครับ เวลาพืชมันคายน้ำอ่ะใบมัน น้ำก็จะอยู่ในในเนี้ยคล้ายๆปรากฏการณ์เรือนกระจกอะครับ มันจะทำให้ลูกฝรั่งเน่าไหมนะครับ เราต้องมาดูกัน ถือเป็นการเรียนรู้ นี่นี่ลูกเล็กลูกเล็ก แต่นี่ก็มีดอกมีน่าจะติดลูกเยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับ อุ๊ยโหอันนี้เสียดายไปโดนมันละ หลุด ไอ้รุ่นพวกนี้คือเป็นรุ่นดอกบานหลังจากที่ใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปนะครับ นี่ พอช่วงนี้ได้มาอยู่บ้านยาวๆครับรดน้ำทุกสามวันเลยครับ อ่าอันนี้ตุ่มดอก อันนี้นี่คือแบบเป็นพวงครับ น่าจะมีประมาณสี่ลูกก็ ใส่มาเป็นพวงไปเลย เออ นี่ เอ่อฝั่งนี้นี่คือน่าจะติดลูกเยอะอยู่นะครับ มีสองต้น ต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านครับ เออ ดอกมันก็สวยนะ ดอกคล้ายดอกชมพู่มะเหมี่ยวเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้น่าจะปีเดียว นะครับ อ๋อ นี่ออกลูกเหมือนกัน เดี๋ยวมาห่อต่อ นี่ครับ อืม ที่ใบเหลืองๆนี่ไม่ได้ขาดน้ำนะครับ ผมเดาว่าตอนพรวนดินนะครับทำเป็นอย่างเงี้ย น่าจะไปโดนรากมันบางส่วน อ๋อมีแค่ สองลูก เออไม่เป็นไร สาม สี่ เดี๋ยวเราห่ออันนี้ด้วยกัน ลูกใหญ่แล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้งานสวนเริ่มจะหมดแล้ว ทำแบบเกือบครบแล้ว เหลือแค่ ตัดหญ้าญี่ปุ่นแค่นั้นเองครับ <laughs> โอเคครับ